You do, but you do it well. I'm under your spell. let breaking this if you all own... ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนเลยครับที่มาจากมาจากที่ไกลๆครับก็ควรไม่เก่งนะครับขอบคุณมากมากครับกราบเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและ ดีใจแบบดีมากมากค่ะที่แบบว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมง,งานมงคลสมรสของเราในวันนี้และเพื่อนเพอที่มาจากต่างจังหวัดค่ะมาร่วมแสดงความยินดีกับเราในวันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากๆค่ะสําหรับวันนี้ก็ต้องอยากจะขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่ทําให้เราสองคนมีวันนี้ได้แล้วก็จะขอขอบคุณอนานค่ะ อาจารย์นรงศักดิ์คุณตุแสงที่เป็นแม่งานในงานแต่งานในางานแต่งงานของเราทั้งสองคนในวันนี้ค่ะก็ถุงเด้นค่ะไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็ขอบคุณมากมาค่ะขอบคุณค่ะขอดอกไม้จากน้องเก่งของเราเกีนกับสกีสกีนลยนะคะนี่ฉัน่อเออ,อ ไปแล้วนะครับเนะชื่อว่าผ้าใยก็แล้วแต่นะคะได้รับโชติอดอกไม้จากงานมงคลสมรสนะคะจากเจ้าสาวแล้วนะคะก็จะเป็นคนโชคดีและจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปนะน้องคะเชิญที่ไม่ค่ะค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงแล้วก็กล่าวไว้พรอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ,คะสวัสดคีค่ะสวัสดีค่ะเป็น กานของทางเจ้าสาวนะคะก็ขอแสดงความนีขอให้ทงาง่าวสาวมีความสุขม,มากานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะและขอให้น้องนะคะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปต่อจากน้องเก่งนะคะใ่้ผ้าใบเป็นที่ะระลึกนะคะ